โรนัลโดคือตัวปัญหาจริงๆหรือเพื่อนๆสำหรับ manchesterunited วันเวลาเท่านั้นแหละเพื่อนๆที่จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าสิ่งที่คริสเตียโนโรนัลโดพูดมันเป็นจริงหรือเปล่า ตอนนี้คือกระแสมาแรงมากเพื่อนๆสำหรับอีริกเทนฮากนะ ที่มีแนวโน้มว่าเขาจะถูกปลดนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้นะเพื่อนๆ โดยที่เว็บพนันต่างประเทศนะครับเขาได้ตั้งเอาไว้ว่าอีริกเทนฮากติด top สามเลยนะเพื่อนอยู่อันดับสองโค้ชที่จะโดนปลดนะครับ โดยตำแหน่งโค้ชนะครับที่จะโดนปลดนะครับส่วนใหญ่ก็มาจากการที่พาทีมไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าผลงานไม่ดีนะเพื่อนๆคลิปนี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเพื่อโจมตีอีริกเทนฮากหรือต้องการที่จะ discredit เขานะครับผมต้องการที่จะแสดงทัศนะของผมเหตุผลของผมนะครับว่าเป็นเพราะอะไรส่วนเพื่อนๆนะครับก็ตัดสินใจนะครับเพราะว่าทุกคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาคุยกันครับ ผลงานที่ผ่านมากับเกมเมื่อคืนที่ได้ดูคริสตัลพาเลซชนะไป สี่ศูนย์ นะเพื่อนผมผมรู้สึกว่าระบบแมนยูเนี่ยเล่นไม่เป็นทีมเลยผมไม่รู้ว่านักเตะเขาตั้งใจที่จะเตะไล่โค้ชหรือเปล่านะ หรือว่าเพราะเพราะว่า performance เป็นอย่างนั้นจริงๆทีมก็เลยออกมาไม่ดีนะเพื่อนๆแต่ผลงานที่ได้เห็นเนี่ยย้อนหลังหลายๆนัดนะครับทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนั้นเพื่อนจากคนที่เคยรักอีริกเทนฮากมากๆเลยตอนนี้มีแต่คอมเมนต์ที่แบบแซวนะครับแซวเทนฮากกันทั้งนั้นเลยนะเพื่อน ส่วนตัวเรื่องโรนัลโดกับเทนฮากเนี่ยส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าเป็นเรื่องของระบบการทำทีมระบบการเล่นของทีมที่มีความแตกต่างกันและเข้ากันไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าใครผิดนะผมไม่ได้บอกว่าโรนัลโดผิดหรือว่าเทนฮากผิดนะครับแต่ผมมองว่าระบบมันไม่เหมือนกัน คือ โรนัลโดเนี่ยเขาซื้อเขาถูกซื้อตัวมาใช่ไหมเพื่อนเข้ามาอยู่แมนยูเนี่ย เพื่อที่จะทำผลงานแล้วตัวพี่โดของเราเนี่ยเขาทำผลงานได้อย่างเต็มที่นะจนมีกระแสออกมาว่าโรนัลโดกับ เด เค อาร์ แบกนะครับแล้วก็ทีมก็พยายามผลักนะเพื่อนๆพอเข้าใจใช่ไหมว่าโรนัลโดผลงานที่ยิงให้กับแมนยูทั้งหมดรวมถึงผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันก็เป็นตัวการันตีแล้วว่าโรนัลโดไม่ใช่ว่ายิงไม่ได้เลยนะเพื่อนๆคือยิงได้เยอะนะครับเอาจริงๆนะ จนติด top สามของอ่า top scorer นะก็คือดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกนะเพื่อนๆส่วนอีริกเทนฮากเนี่ย ผมเข้าใจนะว่าเขาต้องการทีมที่มีการ pressing บอลต่อบอลกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ ชอบโกที่ใช้เท้าเก่งอย่างเงี้ยต่อบอล pressing แล้วก็เข้าไปทำประตูแทนที่จะรวมจุดศูนย์กลางไว้ที่โรนัลโดเพื่อทำประตูนะ ส่วนตัวโรนัลโดก็มองว่าผมเป็น striker ผมมาเพื่อทำประตู ฉะนั้นน่ะถ้าคุณให้ผมมาทำหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วคุณก็ต้องไว้ใจผมนะ ระบบทีมเชื่อมโยงกันปีกซ้ายปีกขวานึกสภาพออกไหมเพื่อนว่าถ้าเป็นแมนซิตี้ก็คือมีกรีลิชมีโฟเดนนะครับแล้วก็ฮาแลนด์ที่ยืนอยู่ตรงกลางนั้นเพื่อน ถ้าเราตัดอคติออกไปนะครับ เราจะรู้ว่าทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมดเพื่อนๆ สิ่งที่โรนัลโดได้กล่าวก็คือ แมนยูเนี่ย ไม่มีการพัฒนาในด้านหลายๆอย่าง ตั้งแต่เขาออกไปจากสโมสรนะครับ จนกลับเข้ามาเช่น โรงอาหารเอ่ยหรือว่าการรักษาสภาพร่างกายของนักเตะนะครับ เทคโนโลยีทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะเพื่อน เพื่อนๆนึกออกไหมทีมยุโรปบางทีมนะครับเขาใช้แบบ คือเวลาเราจะเตะฟรีคิกเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นกำแพงนิ่งๆใช่ไหมเพื่อน แต่บางทีมเขาใช้ตัวเหมือนตัว robot อะที่กระโดดได้อะ เพื่อมาคอยแบบซ้อมในการเตะฟรีคิกนะ คือโรนัลโดต้องการเทคโนโลยีแบบนั้นจริงๆเพื่อน โรนัลโดบอกว่า ถ้าจะสร้างขึ้นมาใหม่แล้วเริ่มจากการทำลาย ผมเป็นอันดับแรกก็คือเริ่มจากการปลดโรนัลโดออกแล้วคุณทำทีมแล้วแมนยูประสบความสำเร็จ แน่นอน โรนัลโดยอมนะครับ นี่คือสิ่งที่โรนัลโดให้สัมภาษณ์กับเฟียสมอร์แกนนะครับ ทีนี้เมื่ออีริกเทนฮากนะครับได้สิทธิ์เต็มที่ในการที่จะบริหารทีมละตัวนักเตะระบบทีมโอเคเป็นไปตามบอสที่บอกเลยนะครับ แต่เราก็มาดูผลงานกันนะเพื่อนเมื่อให้ความอิสระกับเทนฮากแล้วผลออกมาเป็นยังไงเราก็ต้องยอมรับตามนั้นนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะคอยซ้ำเติมแมนยูนะครับแต่สำหรับผมไม่ใช่นะเพื่อนผมให้กำลังใจคนที่ดีกับโรนัลโดหนึ่งสโมสรแมนยูเป็นสโมสรที่ทำให้โรนัลโดได้แจ้งเกิดทุกอย่างนะจนมีทุกวันนี้ซึ่งพี่โดเองเขาก็รู้นะครับสองแฟนบอลครับแฟนบอลเนี่ยผมก็เห็นมีแฟนบอลที่พูดไม่ดีหลายคนนะแต่ว่าโดยรวมอ่ะเพื่อนๆแฟนแมนยูทั่วโลกอ่ะมีเป็นร้อยล้านคนนะเอาจริงๆแล้วแฟนบอลดีๆที่รักโรนัลโดและเข้าใจทุกอย่างก็มีนะ แฟนบอลที่คอยต่อสู้ กับนายทุนน่ะกับเจ้าของสโมสรนะครับตระกูลหนึ่งแล้วกันเนาะ ซึ่งเขาประท้วงมาเป็นแบบ สิบห้าสิบหก ปีเลยนะเพื่อนๆว่าแบบต้องการให้ เจ้าของสโมสรเนี่ยออกแล้วก็เอาคนใหม่เข้ามาบริหารนะครับเพื่อจะได้เดินหน้านะสโมสรนะ ในเมื่อเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะเพื่อนๆ ก็คงต้องแยกย้ายนะก็เหมือนชีวิตเราเนี่ยแหละเนาะไปด้วยกันไม่ได้ทัศนคติไม่ตรงกันก็ต้องแยกย้ายนะครับ แต่ที่สำคัญคือตอนนี้เรามาจับตาดูว่า อีริกเทนฮากจะพาแมนยูไปถึงไหนนะครับแล้วก็ จะทำผลงานเป็นอย่างไรซึ่งจริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องไปด่าเขาหรอกครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อน เพราะว่าถ้าผลงานไม่ดีนะครับ feedback มันก็จะกลับไปหาเขาเองนะเพื่อน สุดท้ายนะครับ นี่คือความคิดเห็นของผมนะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดยังไง คอมเมนต์มาได้ ผมอ่ะชอบที่สุดคือคนที่มีเหตุผลคุยกันไม่ใช่เปิดมาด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 าไม่นะเพื่อนๆ ผมยอมรับทุกความคิดเห็นนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆคุยกันด้วยความคิดเห็นนะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันไม่เป็นไรเพื่อน แต่เรายังได้คิดวิเคราะห์ถูกไหม สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้กับคริสเตียโนโรนัลโดทำผลงานได้ดีอยู่แล้ว พี่โดของเรานะครับ เตรียมตัวที่จะทำลายสถิติโลกในทุกๆนัดต่อไป และจะเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของซาอุดีโปรลีกนะเพื่อนๆ ขออีกแค่สามประตูนะ ส่วนอีริกเทนฮากผมก็เป็นกำลังใจให้เขาพาแมนยูให้ประสบความสำเร็จที่สุด ทำผลงานให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้นะครับ ถ้าเขาทำไม่ดีเขาก็จะโดนออกเองนั่นแหละครับ แต่ถ้าเขาทำได้ดี ทีมมีการพัฒนาขึ้นแล้วก็มีผลงานที่ดีได้บอลถ้วยได้อะไรมากไป เขาก็จะได้รับความไว้วางใจเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ เอาล่ะ เจอกันนะครับ ยังไงสำหรับพี่โดผมก็สู้อยู่แล้วเพื่อนๆ ผมคนมันรักเนาะ